ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Solo Leveling เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ บทที่ 1 สารพัดเรื่องเข้าใจผิด ระหว่างทางกลับบ้าน บึน จินอูแลบลิ้นเลียริมฝีปากด้วยความเสียดายอยู่ภายในรถที่กำลังแล่นไปเป็นเพราะเป้าหมายการสกัดทิ้งห่างความสามารถของตนอย่างมากหรือเปล่านะ น่าเสียดายที่สุดท้ายแล้วเขาใช้ skill สกัดเงาไม่สำเร็จ ถึงจะเสียดายแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เขาสามารถล้มบอสในดันเจี้ยนระดับสูงได้ทุกเมื่อ สิ่งสำคัญคือการลดช่องว่างความแตกต่างของความสามารถเพื่อไม่ให้ผิดพลาดเมื่อโอกาสมาถึงอีกครั้งต่างหาก เพิ่มเลเวลนั่นคือหนึ่งในสิ่งที่จินอูถนัดมากที่สุด อีกอย่างกิจซึ่งมีใบมีดโค้งทรงสวยเล่มหนึ่งปรากฏขึ้นในมือข้างซ้ายของจินอูที่ละจากพวงมาลัยชั่วครู่ ไอเทมดาบสั้นของบาลูก้าระดับความหายาก A ประเภทกิจดาบสั้นที่บาลูก้านักรบผู้ยิ่งใหญ่เคยใช้บรรจุเวทที่ปรับให้มีน้ำหนักเบาจึงช่วยในการเคลื่อนที่ของผู้ใช้ว่องไวมากขึ้นพลังโจมตีบวก110ความว่องไวบวก10ใช่ว่าเขากลับออกมามือเปล่าเสียเมื่อไหร่กิจที่บอสเคยใช้เขาทิ้งดาบเล่มที่หักไปแล้วเก็บเล่มหนึ่งที่เหลือออกมาดาบสั้นของบาลูก้านอกจากมีพลังจู่โจมสูงแล้วยังช่วยเพิ่มกระทั่งค่า status ความว่องไวอีกด้วยไม่ต้องพูดถึงเขี้ยวพิษของคาซังก้าอย่าง rank C เลยแม้แต่มือสังหารอัศวิน rank B ที่ใช้เงินก้อนโตซื้อมาก็เทียบกับกิจเล่มนี้ไม่ติดระดับความหายากคือ rank A เป็นอาวุธที่ดีที่สุดซึ่งจะมาแทนที่เขี้ยวพิษของคาซังก้าที่นับวันพลังยิ่งเสื่อมถอยลงเรื่อยๆแถมตอนได้ถือก็รู้สึกดีด้วยระหว่างที่หวนนึกถึงเรื่องข้างในเลดเกตทั้งสองก็มาถึงแถวบ้านของฮังซงอีพอดีเอียดฮังซงอีผู้นั่งอย่างนิ่งเงียบราวกับว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้ก้าวลงจากเบาะข้างคนขับแล้วโค้งศีรษะกลับดีๆนะคะ ฮังซงฮีหันหลังพอมองตามท่าทางการเดินกลับไหล่ที่กู่ลงเขาคิดว่าระบุเป้าหมายตามที่มุ่งหวังแล้วเรื่องมันยุ่งเหยิงวุ่นวายหน่อยเพราะมันเริ่มจากที่เราตั้งใจจะโน้มน้าวใจฮังซงฮีแต่แรกดูท่าว่าต่อไปนี้ฮันเตอร์ฮังซงฮีคงไม่คิดเป็นฮันเตอร์อีกแล้วหากดันเจี้ยนที่เพิ่งลองเข้าไปครั้งแรกคือเลดเกตไม่ว่าใครก็ทำเช่นเดียวกันทั้งนั้นเขาพึงพอใจและกำลังขับรถออกไป แต่แล้วประตูฝั่งข้างคนขับก็เปิดออกกระทันหัน จินอูหันไปมอง ฮังซงฮีเดินกลับมา เธอยืนจับประตูบานนั้นอยู่ เด็กคนนี้นี่ยังไงกันนะ เขานึกสงสัยได้ชั่วครู่ ฮังซงฮีโค้งตัวอย่างนอบน้อมอีกครั้ง วันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่ชาย มาคิดดูแล้วสรรพนามของเขาเปลี่ยนจากลุงเป็นพี่ชายตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ โอเค คือพรุ่งนี้ไม่ใช่สิ เดี๋ยวพบกันนะคะ เดี๋ยวงั้นเหรอ เขายังไม่ทันได้ถามความหมาย ฮังซงฮีก็วิ่งตึงตังหายไปเสียแล้ว จนแผ่นหลังของฮังซงฮีหายลับไป แล้วเขาจึงเพิ่งนึกได้ อ๋อ นับตั้งแต่วันนี้เขากับยูจินโฮต้องจัดการเลสที่เหลือให้เรียบร้อย จึงไม่วายต้องได้เจอลูกทีมกับฮังซงฮีอีกครั้ง เรื่องนั้นนี่เอง ถึงอย่างไรก็นับว่าโชคดี หากฮังซงฮีเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านแต่แรก ตารางงานลงเลสของพวกเขาอาจคลาดเคลื่อนได้ ดีแล้ว คราวนี้เขาจะได้ใช้งานเหล่าทหารเงาเคลียร์ดันเจียนแรงสี่ได้ไวยิ่งขึ้นอีกขั้น เขามั่นใจว่าจะจัดการเลสที่เหลือให้จบได้ภายในเวลาอันสั้นที่สุด นอกจากนี้เขายังตั้งหน้าตั้งตาคอยดูปฏิกิริยาของยูจินโฮตอนได้เห็นกองทัพเป็นครั้งแรกอีกด้วย ปฏิกิริยาของคนชื่อยุนกีจุงนี้จัดว่ายอดเยี่ยมมากเลย จินอูหัวเราะคิกคักพลางหมุนพวงมาลัยอย่างช้าๆ เช้าวันต่อมาจินอูหาวอย่างอ่อนเพลียพร้อมกับเดินลงมายังประตูทางเข้าอพาร์ตเมนต์ ทันทีที่ลืมตาตื่นก็ถึงเวลานัดหมายโดยไม่ทันรู้ตัว คุณพี่อรุณสวัสดิ์ครับ น้ำเสียงมีชีวิตชีวา ยูจินโฮมารอเขาอยู่ก่อนแล้ว นายไม่มีรถแล้วมาได้ไง วันก่อนจินอูขับรถบรรทุกสุดหวงแหนของทีมปาร์ตี้เลสไป แล้วมันก็จอดอย่างสงบตรงที่จอดรถแถวนี้ ผมมาแท็กซี่ครับคุณพี่ อ๋อ แท็กซี่ เมื่อจินอูถามเขาว่าจะสลับหน้าที่กันโดยให้ตนเองเป็นฝ่ายขับรถไปรับเขาสักครั้งดีไหม ไม่เป็นไรครับคุณพี่ ผมเป็นฝ่ายขอความช่วยเหลือนี่นา ผมก็ต้องเป็นคนไปรับสิครับ ยูจินโฮยิ้มพลางพร้อมกับปฏิเสธ เช้าวันนั้นไม่ต่างไปจากวันปกติ ระหว่างที่รออยู่นั้น เอ๊ะ ยูจินโฮพบอะไรบางอย่าง และอะไรบางอย่างนั้นเป็นรูปทรงกระบอกที่อยู่ในมือของจินอู มันช่างกระตุ้นความสงสัยของยูจินโฮเหลือเกิน คุณพี่นั่นอะไรเหรอฮะ อ๋อ ไอ้นี่เหรอ จินอูยิ้มกว้าง ของที่จะใช้ในดันเจี้ยนวันนี้ ยูจินโฮกลัวจนทำอะไรไม่ถูก ไปชั่วขณะ อาวุธที่จะใช้ในดันเจี้ยนเหรอ ปกติพี่เขาก็มักแสดงท่าทีแปลกประหลาดอยู่แล้ว ครั้งนี้เขาจะใช้อาวุธที่โหดร้ายมากเพียงไหนอีกเล่า เขาเริ่มหวั่นวิตกเสียแล้ว ยูจินโฮกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ แล้วเงยหน้าขึ้นคล้ายตัดสินใจอย่างยากเย็น คุณพี่ไปกันเถอะครับ เดี๋ยวก่อน จินอูชูมือแล้วกดโทรศัพท์ทันใด เดี๋ยวเราจะแวะรับใครอีกคนด้วย เอ๋ใครเหรอครับ ซงอี ออกมาได้แล้ว เดี๋ยวพี่จะพาไปเลส ซงอี ถ้าชื่อซงอีแล้วก็ พอจินอูวางสาย ยูจินโฮก็เอ่ยถามทันที พี่ฮะ คนที่พี่ชวนผมไปรับคือนักเรียนม.ปลายในทีมพวกเราเหรอครับ จินอูพยักหน้า ถึงอย่างไรบ้านของฮันซงอีก็อยู่ละแวกนี้ และพวกเขาก็ไปที่เดียวกันอยู่แล้ว จึงไม่มีเหตุผลที่จะต้องแยกกันไป แต่สำหรับยูจินโฮแล้ว เขาเข้าใจแบบอย่างอื่น ฮังซงอี เด็กนักเรียนมัธยมปลาย น่ารักน่าเอ็นดู ที่มักเก้าผมเป็นม้วนเวลาไปไหนมาไหน พี่เขารู้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์ของเด็กคนนั้น แถมยังพูดคุยสนิทสนม หรือว่าคุณพี่กับเด็กผู้หญิงคนนั้นจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันแล้ว แม้แต่ผู้ชายด้วยกันยังมองว่าคุณพี่ดูเท่เลย ยิ่งโดยเฉพาะตอนที่ถือกิจเล่มหนึ่งคอยจัดการพวกสัตว์ประหลาดตัวเบ้อเริ่ม นี่พี่เขาช่าง เพราะเขาคือคุณพี่จึงไม่ได้สนใจเธอนัก แต่นักเรียนหญิงคนนั้นจะตกหลุมรักคุณพี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ยูจินโฮผงกศีรษะ หากลงเอยเช่นนั้นจริง เขาก็มีเรื่องต้องกำหนดไว้ให้ชัดเจน คุณพี่นับแต่นี้ให้ผมเรียกฮังซงฮีว่าพี่สะใภ้เลยไหมครับ ไอ้บ้านี่กินอะไรผิดสำแดงมาแต่เช้าเลยเนี่ย แววตาของกินอูบอกแบบนั้น แม้ว่ายูจินโฮเป็นคนไม่มีเซนส์อะไรเลย แต่เขาก็พอจับสังเกตได้ อ้อ ทั้งสองคนไม่ได้คบกันอยู่หรอกเหรอ เธอเป็นแค่เพื่อนของน้องสาว อ่ะอ๋ออ๋อ แบบนั้นนี่เอง ยูจินโฮเพิ่งเข้าใจสถานการณ์ เขาไม่รู้เรื่องนั้น แถมยังหลับหูหลับตาเรียกเธอว่าพี่สะใภ้เสียนี่ ใบหน้าเขาแดงก่ำ ฮังซงฮีออกมาแล้ว เธอแต่งตัวสวยขึ้นกว่าตอนลงเลสปกติมากเท่าที่จะทำได้ ยูจินโฮยิ้มอย่างมีเลสไน สมกับที่เป็นสาวน้อยวัยมัธยมที่อยากดูดีต่อหน้าพี่ชายเพื่อนเสียจริง เขากำลังจะเอ่ยชมชุดแต่งกายของลูกทีมที่คิดมาอย่างพิถีพิถันให้สมกับเป็นหัวหน้าเลส แต่จินอูกลับเอ่ยทักเธอก่อน ได้นอนบ้างไหมเนี่ย สีหน้าของจูจินโฮค่ำเคร่งทันที ฮังซงอียิ้มพลางส่ายศีรษะไม่ได้งีบเลยด้วยค่ะ คงเพลียแย่เลย พักผ่อนในรถสักหน่อยสิ บทสนทนาของทั้งคู่ทำเอาความคิดของยูจินโฮ ยิ่งสับสนอลหม่าน คราวนี้ฮังซงอีถามจินอูบ้าง แล้วพี่ได้นอนบ้างหรือยังคะ ได้งีบไปหน่อยก่อนออกมาน่ะแหละ กว่าจะกลับถึงบ้านก็ตี 4กว่าแล้ว นั่นสินะคะ กลางคืนไม่ได้งีบ เพียกลับบ้านตอนตี 4ขณะที่ยูจินโฮตื่นตระหนกและสับสน จินอูก็หันมองไปทางเดียวกับรถบรรทุกแล้วมองยูจินโฮ ยูจินโฮมัวทำอะไรอยู่ล่ะ คือพี่ฮะ คือว่าฮังซงฮียังเป็นผู้เยาว์อยู่นะครับพี่ แล้วไงล่ะ ไม่มีอะไรครับคุณพี่ คุณพี่ช่างสมกับเป็นลูกผู้ชายเสียจริง ความมั่นใจของจินอูที่ไม่ใส่ใจสายตาของคนในสังคมทำเอายูจินโฮนึกยกย่องชื่นชม พี่เขาไม่ธรรมดาจริงด้วย เขานึกตำหนิตัวเองอย่างหนักที่ใช้มาตรฐานคนทั่วไปมาตัดสินคุณพี่ ช่วงเวลาเดียวกันนั้นณห้องประชุมของกิลด์พยัคฆ์ขาว สิ่งที่ฉันได้เห็นก็มีเท่านี้แหละค่ะ พักฮีจินกล่าวทิ้งท้าย ทั้งที่แพ็กยุนโฮได้ทักท้วงว่าเธอควรต้องพักผ่อน แต่เธอกลับตอบรับการสอบสวน โดยบอกว่าตนค่อนข้างสบายใจกว่าหากทำเช่นนั้น หัวหน้าระดับสูงสองคนผู้ดำเนินการสอบสวนอย่างประธานแพ็กยุนโฮกับหัวหน้าฮังซัมมินถึงกับพูดไม่ออก ส่วนฮยอนกีซอนผู้รับผิดชอบปาร์ตี้เลสนั้นไปสมาคมเพื่อร่วมปรึกษาหารือวิธีรับมือ ดังนั้นในห้องประชุมจึงมีกันทั้งหมด3คน ฮังซัมมินทำลายความเงียบ ทั้งหมดนี้คือเรื่องจริงเหรอครับ ลองติดต่อโคมยองฮังวันกับยุนกีจุงสองคนนั้นดูสิ พวกเขาก็คงจะพูดเหมือนกันเลยล่ะค่ะ สองคนนั้นกลับบ้านไปแล้ว พวกเขาบอกว่าอยากกลับไปเจอหน้าครอบครัว พักฮีจินยืนยันว่าคำให้การของตนเองกับคำให้การของสองคนนั้นไม่ต่างกัน เพราะเราอธิบายแต่สิ่งที่ตัวเองได้เห็นเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ได้ยินเสียงกรีดร้องของพวกหมีน้ำแข็งเป็นครั้งคราวจากป่าแสนไกล ตอนที่ผู้ชายคนนั้นหายตัวไป หรือชายคนนั้นลุกขึ้นมาวาดพื้นคนเดียว ยามที่ทุกคนต่างหลับไหล นอกจากสิ่งที่ตัวเองประสบแล้ว เธอไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องที่สมาชิกคนอื่นได้เห็นหรือได้ยินมาเลย โอ้ ฮังซัมมินส่งเสียงโดยไม่รู้ว่านั่นคือเสียงครวญครางหรือพึมพำ ชายผู้นั้นอัดฮันเตอร์ rank A สลบเหมือดในหมัดเดียว แล้วใช้ช่องมิติได้ตามอำเภอใจ ซ้ำยังควบคุมสัตว์ประหลาดที่เรียกระดมออกมาหลายสิบตัวได้ด้วย ทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องเล่าอันน่าเหลือเชื่อก็เท่านั้น สิ่งที่น่าตกใจกว่าอื่นใด เขาเคลียร์ dungeon high rank เกือบทั้งหมดคนเดียว แพ็กยุนโฮผู้นิ่งเงียบมาตลอดเปล่งเสียง เขาพูดได้ เนื่องจากตัวเขาเองก็อยู่ rank S มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ แม้จะบอกว่าซองจินอูต่อสู้ร่วมกับพวกสัตว์ประหลาดทั้งหลายที่ระดมมา แต่สัตว์ประหลาดเหล่านั้นไม่ใช่เพื่อนร่วมทีม ทว่าพวกมันเป็น skill ของเขา สุดท้ายแล้วก็เหมือนกับซองจินอูเคลียร์ dungeon โดยลำพัง ถึงแม้ hunter ที่อยู่ rank สูงมากแค่ไหน แต่ได้ตี dungeon rank สูงคนเดียว นี่เป็นเรื่องลำบากมากนะครับ อีกทั้งยังเป็นถึง Red Gate สมมุติว่าตัวเขาเองไปอยู่ในนั้นเล่า อาจเคลียร์ Red Gate ประมาณ rank B ได้อย่างหวุดหวิดไหมนะ เมื่อเปรียบเทียบกับ hunter ซองจินอู ผู้สามารถควบคุมสัตว์ประหลาดที่เรียกมาโดยไม่ใช่ตัวเดียว แต่เป็นหลายสิบตัวได้นั้น ย่อมเป็นเรื่องที่เขาคนนั้นทำได้ ฮังซัมมินพูดขึ้นด้วยความประหลาดใจ เขาไม่ต่างอะไรกับผู้เบิกยานที่มีความสามารถอันหาได้ยากเลยนะครับ แพ็กยุนโฮเองก็เห็นด้วย ลำพัง hunter ที่เรียกระดมพลสัตว์ประหลาดว่าหายากแล้ว แต่เขาเป็น hunter ที่บงการกองทัพสัตว์ประหลาดได้หลายสิบตัวด้วยนี่สิ แพ็กยุนโฮทำงานเป็น hunter rank S ได้พบผู้คนมามากหน้าหลายตา แม้เคยพูดคุยแลกเปลี่ยนกับคนเหล่านั้น แต่เขากลับไม่เคยได้ยินเรื่องทำนองนี้เลย ผู้เบิกยานที่มีความสามารถซึ่งหาได้ยากในระดับที่สูงกว่า ความสามารถหายากแบบทั่วไปอีกขั้นหนึ่ง แพ็กยุนโฮรู้สึกทึ่ง จู่ๆฮังซัมมินก็ฉุดคิดคำถามขึ้นมาได้ ถ้าเราแปลงความสามารถของคุณซองจินอูออกมาเป็นค่าตัวตอนนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ แพ็กยุนโฮไม่อาจตอบได้ทันท่วงที แต่ความจริงเรื่องหนึ่งที่เขามั่นใจคือ ไม่ว่าปัจจุบันนี้พวกเขาจะประเมินค่าตัวของซองจินอูไว้สูงเพียงใดก็ตาม แต่ชั่วขณะหลังจากที่การวัดระดับครั้งใหม่สิ้นสุดลง ค่าตัวของเขาจะพุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่า ต้องจับตัวซองจินอูไว้ก่อนจะเกิดเรื่องแบบนั้น กิลพยัคฆ์ขาวสูญเสีย hunter rank A ไป1คน และ hunter rank B ไปหลายคนแล้ว หากว่าพวกเขาไม่อาจจับไพ่ใบที่เป็นหลักประกัน นามซองจินอูไว้เสียตอนนี้ ก็ไม่อาจบรรยายความเสียหายนั้นเป็นคำพูดได้เลย ผมเชื่อใจหัวหน้าอันครับ แพ็กยุนโฮมองเขาด้วยความศรัทธา อันซัมมินมีสีหน้าเด็ดเดี่ยว ทันใดนั้น แพ็กยุนโฮกับอันซัมมินหันไปมองพักฮีจินพร้อมกัน พักฮีจินกำลังชูมือ แพ็กยุนโฮเอ่ยถามเธอ คุณมีอะไรจะถามหรือเปล่าครับ เมื่อคนทั้งคู่หันมองเธอแล้ว พักฮีจินจึงลดมือลง ให้ฉันช่วยเถอะนะคะ อะไรเหรอครับ เรื่องพาหัวหน้าเลส ไม่สิ คุณฮันเตอร์ซองจินอูมาเข้าทีมนะคะ แพ็กยุนโฮกับอันซังมินหันมองสบตากันอยู่คู่หนึ่ง ก่อนจะกลับไปมองพักฮีจินอีกครั้ง ผู้รับผิดชอบงานสรรหาสมาชิกใหม่อย่างอันซังมินเอียงคออย่างสงสัย แล้วทำไมถึงต้องเป็นคุณฮันเตอร์พักฮีจิน ก็เพราะว่าฉันได้ใช้เวลาอยู่กับคุณฮันเตอร์ซองจินอูนานกว่าคนในกิลด์พยัคฆ์ขาว เลยคิดว่าน่าจะช่วยได้มากกว่าคนอื่นค่ะ เวลา 6 ชั่วโมงในชีวิตจริง คือเวลาเกือบ1 สัปดาห์ข้างในเลดเกต แพ็กยุนโฮหรืออันซัมมินได้ฟังข้อเสนอของพักฮีจินแล้ว ก็รู้สึกว่าเข้าท่าดี อีกทั้งพักฮีจินเป็นคนสวย อาจกล่าวได้ว่าพลังของความงามเป็นสิ่งที่ต้องมียามจะโน้มน้าวใจคน พักฮีจินจับทางได้ว่าความคิดของประธานกับหัวหน้ากำลังโอนเอ็น เธอจึงเข้าประเด็นสำคัญ แต่ฉันมีข้อแม้อยู่อย่างค่ะ แพ็กยุนโฮเอ่ยถาม อะไรล่ะครับ ถ้าคุณฮันเตอร์ซองจินอูเข้ากิลด์พยัคฆ์ขาว โปรดให้ฉันได้อยู่ในปาร์ตี้ raid ของเขาโดยไม่มีเงื่อนไขด้วยนะคะ พักฮีจินได้บทเรียนมาแล้วว่าดันเจี้ยน raid สูงเป็นสถานที่อันน่ากลัวมากขนาดไหน แล้วมันทำให้เธออ่อนแอลงได้เพียงใด สิ่งที่คุณซองจินอูตั้งใจจะบอกให้ฮันซงฮีรู้ ฉันกลับได้เรียนรู้มาเสียเอง แม้อับอายแต่จะทำอะไรได้เล่า การยืนกรานว่าสิ่งที่เราต้องหวาดกลัวไม่ได้น่ากลัวนั้นเป็นเรื่องอวดเก่งและโง่เขลาสิ้นดี เรื่องที่เกิดขึ้นในเลดเกตเป็นประสบการณ์ที่ทำเอาเธออกสั่นขวัญแขวนอย่างเห็นได้ชัด ทว่าเมื่อเป็นเช่นนั้น เธอกลับไม่คิดจะละทิ้งค่าตอบแทนกับสถานภาพที่ฮันเตอร์ rank B สามารถเสพสุขได้แม้แต่นิดเดียว รายได้ต่อปีที่สูงลิบลิ่ว ผลประโยชน์อีกมากมาย รวมไปถึงการยอมรับทางสังคม หากตัดเรื่องที่ว่าเสี่ยงอันตรายออกแล้ว ฮันเตอร์ถือเป็นอาชีพที่เกือบสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว พูดอีกอย่างหนึ่งคือ เพราะเป็นงานเสี่ยงภัยอย่างมาก สิ่งที่ได้รับตอบแทนจึงมากมายเช่นเดียวกัน แต่พักฮีจินค้นพบวิธีลดความเสี่ยงอันตรายเมื่ออยู่ในนั้นแล้ว คือไป raid พร้อมกับหัวหน้า raid ซองจินอู ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติมตอนนี้ทางช่องมีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ